คลิปนี้เป็นการติดเครื่องครั้งแรกเว้ยทุกคนของน้องแดงจี๊ดของเรานะครับ เคยลงคลิปรีวิวแคมช่างทีนอยู่นะครับ ทุกคนก็ลองกดเข้าไปดูกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าสตาร์ทติดหรือเปล่านะทุกคน โอเค ไฟขึ้นแบบนี้ จัดไปครับทุกคนโอ้แต่ว่าเคียงท่อมากๆเลยทุกคนดูดิยังเป็นท่อไผ่อยู่เลยอะไรครับเนี่ย เราไปดูกันนะครับ ติดหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยติดว่ะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องเวฟก็งงนะครับ ผมวันนี้ก็อยู่กับเวฟอีกแล้วนะครับ แล้วก็น้องแดงจี๊ดของเรานะครับ ทุกคน คลิปนี้เป็นการติดเครื่องครั้งแรกเว้ยทุกคนของน้องแดงจี๊ดของเรานะครับ หลังจากที่แบบหลับไปนานนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ยินเสียงนานมากเลยทุกคน ตั้งแต่ผมติดโควิดนะครับ ประมาณ 7-8 วันที่แล้ววันนี้ก็คิดถึงรถมากๆเลยทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาฟังเสียงน้องแดงจี๊ดแล้วก็มาติดเครื่องกันพามาชมด้วยทุกคนนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับ ว่าน้องแดงจี๊ดของเราก็ได้ทำลูก 53 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่คลิปที่ผมอัปเดตไปวันนั้นนะทุกคนนะที่ว่าวาล์วมันขาดนะผมก็เลยทำ53แม่งจบๆไปเลยทุกคน หลังจากคลิปนั้นถ้าใครยังไม่ดูก็ลองเลื่อนๆดูกันนะผมลงไปหลายคลิปอยู่นะครับ ทุกคน แล้วก็คือแบบแอบไปเห็นLED อะทุกคน คือแบบ แอบไปเห็น LED เสี่ยโอมศรีสะเกษแล้วทุกคนแม่งโคตรสวยนะก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ยเราจะทำดีไหมวะหรือว่าเราจะอะไรยังไง แต่ว่าใช่แล้วครับมันไม่ใช่ทางของเราเว้ยทุกคนทางของเราก็คือแบบนี้เว้ย ตัวเก่าเว้ย2009ทุกคนตัวต้นของเรามันเป็นตัวเก่าไปแล้วนะครับ แต่ว่าเสีย LED เสี่ยโอมนี่ก็สวยเกินครับ ก็เรียกว่ามีความคิดนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรนะครับ ทุกคนคือเรามาตั้งป่านนี้เราทุกคนดู ก็ดูเอาครับน้องๆนี่นะเราก็มาตั้งป่านนี้แล้วเราจะกลับไปไม่ได้นะครับ ทุกคน ก็แบบแต่งตัวนี้เป็นแนวทางของพี่ๆน้องๆหลายๆคนนะครับ ที่ติดตามมาก็แบบขอบคุณมากๆเลยครับ ทุกคนนะ นี่สภาพทุกคนดู เดี๋ยววันนี้เวฟจะพาทุกคนมาติดเครื่องกันนะครับ ว่าหลังจากที่ไม่ได้ติดมา ประมาณอาทิตย์กว่าทุกคนโคตรคิดถึงรถเลยทุกคน แบบนอนอยู่แต่ในห้องกักตัวคิดดูนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาติดเครื่องกันเลย แต่ว่าทุกคนเห็นไหมทริปที่พวกพี่ๆน้องๆไปหลายๆทริปผมก็พลาดมากเลยทุกคนภาพมันจะมีทริปหนึ่งที่พี่อาร์มนักคิวมาขอนแก่นนะครับผมก็เลยไม่ได้เจอแกเลย เพราะว่ามัวแต่กักตัวทุกคนนะก็คิดดูเอาพลาดหลายๆทริปมากเลยครับ ทั้งแบบสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างนะคือแบบเห็นพวกพี่ๆเขาไปสนามด้วย ก็แบบมีความคิดอยากไปอยู่ แต่ว่าก็ ด้วยเหตุการณ์ด้วยอะไรปัจจัยหลายๆอย่างที่ผมไม่มีนะครับไม่ได้ไปนะก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาติดเครื่องกันเลยกูแม่งโคตรลำอ่ะทุกคน นะก็แบบวันนี้ถือโอกาสมาถ่ายคลิปชิวๆด้วยนะครับคือว่างว่างนะว่างโอเคทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าแดงจี๊ดของเราเป็นทำ53นะทุกคนเดี๋ยวผม พาทุกคนมาดูสเต็ปเครื่องเลยละกันนะครับทุกคนนี่ก็เป็น53นะครับเป็น ดูเดี๋ยวให้ดูแล้วกัน เป็น53ธรรมดานะครับผม53ทำธรรมดาแล้วก็แคมใช้เป็นแคมของช่างทีนที่สปอนเซอร์มาให้นะทุกคน ผมเคยลงคลิปไปอยู่นะผมว่าเคยลงคลิปรีวิวแคมช่างทีนอยู่นะครับทุกคนก็ลองกดเข้าไปดูกันนะครับ ลองกดเข้าไปดูกันส่วนเรือนก็ใช้เป็นเรือนเดิมทำนะครับทำอันนี้ทำ28นะครับทุกคน เห็นหรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมซูมให้ดู เอาซูมไม่ได้อีก โอ้โทรศัพท์กู นี่นะครับก็เป็นเรือน28มิลนะครับทุกคนใบ28นะครับลิ้น28นะ ก็แบบทำมาทำโอ้หมดหลายบาทมากทุกคนคันนี้แต่ว่ายังไม่แบบรีวิวอัน รีวิวอะไรไปแล้วแต่ยังไม่บอกราคาทุกคนนะหมดไปเยอะมากนะครับคันนี้ น่า20,000ได้มั้งทุกคน เนี่ยประมาณนี้นะครับ 20,000นี่ก็คือแบบรวม พวกภายนอกนะครับแล้วก็รวมเครื่องด้วยทุกคนใน ล้อก็ลื่น ถึงไหนแล้ววะถึงแคมหรือเปล่าถึงแคมก็แคมใช้เป็นของช่างทีนั่นแหละทุกคนส่วนวาล์วอะไรก็เดิมๆหมดเลยครับก็มีแค่ลูกมีแคมนะครับ ก็มีลิ้นนะครับลิ้น28ประมาณนี้นะครับทุกคนท่อก็ยังใช้เป็นท่อผ่าอยู่เลยอะไรครับเนี่ยทุกคนดูดิ โห แบบ53ใช้ท่อผ่าคอเล็กนิดเดียวทุกคน นึกว่าไม้จิ้มฟันเนี่ยทุกคนไม่รู้ว่าวันนี้เครื่องจะติดหรือเปล่านะจอดไว้นานแล้วนะครับดูทุกคนดูฝุ่นดิ ดูสภาพรถโอ้ดูไม่ได้เลยทุกคน ก็ดูเอาอะครับน้องๆ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวให้ดูสภาพกันเลยละกัน นะครับเดี๋ยวให้ผมเป็นหายโควิดก่อนทุกคนเดี๋ยวผมว่าจะทำ อยากทำดำหน้าอยู่นะทุกคนทุกคนคิดว่าไอ้สวยปะ นะทุกคนถ้าดำหน้าถ้าทุกคนคิดว่าสวยก็ลองคอมเมนต์ให้ดูเลยนะเดี๋ยวผมจะลองเอาไปคิดดูนะครับแล้วก็เป็นอาร์มหูถอยไงอันนี้หูมันยังเดิมๆอยู่นะทุกคนนี่ถ้าหูถอยเพราะว่าทรงหน้าจะสวยอยู่นะกับดำหน้านะทุกคนก็ลองคอมเมนต์ให้ผมดูหน่อยละกันนะครับทุกคน นะว่าทรงมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมมาพามาติดเครื่องกันแต่เดี๋ยวกูขอดูน้ำมันก่อนไอ้เหี้ย น้ำมันมีหรือเปล่าวะจอดตั้งหลายวันนะ นี่ทุกคนอันนี้เป็นคอกองของ คอกองของอะไรวะ เวฟ21อ่ะทุกคนเวฟปี2021เวฟตัวใหม่อ่ะ เวฟ LED นะครับทุกคนเป็นคอกองผมจะเอามาใส่นะทุกคนมันใส่ได้ไหมทุกคนแต่ว่าตอนนี้ผมไม่มีคอ ยางรัดนะทุกคนยางรัดตรงนี้นะครับมันไม่มีแต่ว่ามันใส่ได้พอดีเว้ย แต่ว่าทรงมันจะงอกมาแบบนี้นะครับก็พอดีแหละเพราะว่าไม่ให้ฝุ่นเข้าด้วยนะครับทุกคนก็พอดีเลยกับ ใบ28นะครับแต่ว่าไม่รู้อันนี้เป็นของเพื่อนผมนะครับมันให้ผมมาแล้วผมก็เอาลองมาเทียบดูมันเสได้ไหมทุกคน ไม่รู้ว่ามันสั่งแบบไหนอะไรมานะครับก็รูปทรงประมาณนี้ครับทุกคนก็ไปลอง search ดูนะครับ ประมาณนี้ครับของ2021นะครับเดี๋ยวเรามาดูน้ำมันกันนะครับ น้ำมันมีหรือเปล่าวะเฮ้ยเอ้ยน้ำมันเกลี้ยงถังเลยทุกคน แต่ก็พอมีนิดนึงน่าจะพอฟังเสียงได้ครับทุกคน คันนี้ก็ไล่เป็น 95 ธรรมดาครับยังไม่ไล่ E85 ครับได้ยินว่า E85 ปตท.จะเลิกผลิตแล้วทุกคน โคตรเจ๋งเลย ไอ้เหี้ยตอนแรกก็ว่ามีตังจะไปไล่หัวฉีดไล่ E85 เนาะแต่ว่าก็ได้ยินว่าแบบ E85 เลิกผลิตก็ ไม่เป็นไรครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมพามาฟังเสียงกัน ผมไม่รู้ว่าสตาร์ทติดหรือเปล่านะทุกคน โอเคไฟขึ้นแบตมี จัดไปครับทุกคนโอ้แต่ว่าเคียงท่อมากๆเลยทุกคนดูดิยังเป็นท่อไผ่อยู่เลยอะไรครับเนี่ย เราไปดูกันนะครับ ติดหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยติดว่ะ โอ้โหแค่แบบสตาร์ทเฉยๆก็ล้อหมุนแล้วครับน้องๆนี่เสียงท่อเราก็จะประมาณนี้ครับเสียงท่อผ่าธรรมดา เดี๋ยวจอดขอจอด run-in ไว้สักพักนะครับทุกคนไม่ได้ขี่นานแล้ว เอาแล้วทำไมไฟหน้ากูไม่ติดเลยเฮ้ย เอามันติดแต่ไฟสูงแล้ววะ เอาเฮ้ย ก็ประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวขอจอด run-in ไว้สักแป๊บนะครับทุกคน นี่ทุกคนทรงรถที่ทุกคนอยากเห็นก็ประมาณนี้นะครับนี่สวยๆเลย คือแจกทรงก็แจกไปในคลิปก่อนแล้วนะครับทุกคนก็ไปเลื่อนๆดูแล้วกันนะครับผม โอ้เสียงท่อโคตรกระป๋องอะครับน้องๆ นี่ครับเสียงเครื่องก็ เงียบๆครับเงียบคลิปครับ ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมไปลองเบิ้ลดูแล้วกันแต่ว่าทุกคนผมเบิ้ลแรงไม่ได้นะครับอันนี้อยู่ในหมู่บ้านนะครับเดี๋ยวเขาจะด่านะครับทุกคนเบิ้ลพอหอมปากหอมคอนะครับคิดถึงรถมากๆทุกคนคิดดู รู้สึกเหมือนว่ากำลังอัดเยอะพอสมควรครับ พอได้พอได้พอได้ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนปรากฏว่าสตาร์ทติดนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเราหายโควิดก่อนแล้วเราค่อยจะมาทำต่อไปนะครับทุกคนตอนแรกก็นึกว่าแบบจะไม่ติดเนาะ ก็โอเคอยู่โอเคอยู่ได้อยู่กำลังอัดทึ่งช่างบอกมาก็กำลังอัดก็ แกไม่ได้วัดนะแต่แกบอกว่าพอขี่ได้ทุกคนแต่ว่าตอนนี้คลัตช์ลื่นมาก ลื่นจัดนะทุกคนแบบขี่ไม่ได้ก็คิดดูเอาเดี๋ยวผมจะตอนนี้เดี๋ยวน่าจะเก็บตังค์ซื้อท่อโบ้นะครับ มันแบบน่าจะสวยเลยแหละเข้ากับรถเราเลยทุกคนว่าปะเนี่ยทรงแบบนี้เข้ากับท่อโบ้เลยแล้วก็มาทำคลัตช์นะครับไม่รู้ว่าจะทำคลัตช์อะไรนะครับไม่คลัตช์เดิมก็คลัตช์125เลยทุกคนแต่ว่าได้ยินมาว่าคลัตช์125มันปัญหาเยอะนะเดี๋ยวน่าจะทำคลัตช์เดิมนะครับทุกคน โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนปรากฏว่าเครื่องก็ติดนะครับติดเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยว EP หน้าก็จะมาลองขี่ๆให้ดูแล้วกันไม่รู้ว่าขี่ได้เปล่านะคลัตช์มันลื่นมากเลยนะครับยังไม่มีตังค์ทำเลย โอเคแบบคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามน้องแดงจี๊ดคณิตด้วย ไปทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็ฝากติดตามว่าคลิปหน้าผมจะมาทำอะไรนะครับทุกคนโอเค